คำสั่งจังหวัดมหาสารคามที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดมหาสารคามกำหนดให้จังหวัดมหาสารคามเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงทุกอำเภอและกำหนดให้นายอำเภอเป็นผู้บริหารพื้นที่ระดับอำเภอโดยมีสาระสำคัญดังนี้ให้ปิดสถานที่ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่ได้แก่ปิดสถานประกอบการผับบาร์คาราโอเกะงดจัดงานบุญงานบวชงานแต่งงานเว้นแต่จำเป็นให้ขออนุญาตนายอำเภอโดยจำกัดจำนวนไม่เกินหนึ่งร้อยคนและงดจัดมหรสพสถานศึกษาทุกระดับสามารถเปิดการเรียนการสอนได้รวมทั้งเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามให้ผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามที่มาจากพื้นที่จังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวดสิบจังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีนราธิวาสปทุมธานีปัตตานียะลาสงขลาสมุทรปราการและสมุทรสาครให้รายงานตัวณสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านเพื่อให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขประเมินอาการและความเสี่ยงในการติดเชื้อและให้กักกันตนเองที่บ้านสิบสี่วันยกเว้นผู้ที่ได้รับวัคซีนครบให้ผู้ที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามที่มาจากพื้นที่จังหวัดนอกเหนือจากสิบจังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวดและภายในสิบสี่วันก่อนหน้ามีประวัติการเดินทางมาจากพื้นที่พักแรงงานก่อสร้างสถานประกอบการโรงงานตลาดและแหล่งชุมชนที่มีการระบาดของโรครวมถึงมีประวัติการเข้าไปในสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะคอนเสิร์ตและกิจกรรมที่มีผู้ร่วมงานเป็นจำนวนมากเช่นงานบุญงานบวชงานแต่งงานเฉลิมฉลองงานเลี้ยงสังสรรค์ให้ไปรายงานตัวณสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านเพื่อให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขประเมินอาการและความเสี่ยงในการติดเชื้อและให้กักตัวเองที่บ้านสิบสี่วันยกเว้นผู้ที่ได้รับวัคซีนครบโดยให้ผู้ที่กักกันตนเองปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ห้ามออกจากที่พักอาศัยตลอดระยะเวลาสิบสี่วัน สอง ห้ามรวมกลุ่มกัน สาม ห้ามการพูดคุยใกล้ชิดกับผู้อื่น สี่ ให้แยกห่างจากผู้อื่น ให้แยกห้องนอนห้องน้ำให้ชัดเจน ให้แยกการรับประทานอาหารกับผู้อื่นโดยใช้ภาชนะช้อนส้อมและแก้วน้ำส่วนตัวไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวเช่นผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวร่วมกับผู้อื่นให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอสมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกันกำกับติดตามอาการและปฏิบัติทุกวันเช้ากลางวันเย็นจนครบสิบสี่วัน เจ้าของกิจการผู้ประกอบการแรงงานที่มีแรงงานมาจากพื้นที่ สิบ จังหวัดพื้นที่เสี่ยงสูงสุดและเข้มงวดเข้ามาในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามให้รายงานตัวต่อนายอำเภอท้องที่ทันทีและปฏิบัติตามมติคณะกรรมการโรคติดต่อโดยเคร่งครัดกรณีนักศึกษาฝึกงานกลับมาจากพื้นที่เสี่ยงให้สถานศึกษาแจ้งสาธารณสุขอำเภอเพื่อประเมินความเสี่ยงพร้อมทั้งให้นักศึกษาปฏิบัติตามมติคณะกรรมการโรคติดต่อรวมทั้งให้สถานศึกษาจัดหาสถานที่กักกันตัวกรณีนักศึกษาที่ไม่มีสถานที่กักกันตัวขอให้ประชาชนป้องกันตนเองโดยปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดซึ่งมาตรการนี้เป็นมาตรการขั้นพื้นฐานที่สำคัญและจำเป็นสูงสุดในการป้องกันตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพและขอให้หลีกเลี่ยงการเดินทางโดยไม่จำเป็นตลอดจนงดจัดกิจกรรมใดๆที่มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากทำให้เสี่ยงต่อการแพร่โรคทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนายกิติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคามผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดมหาสารคาม
เมืองสถาบันเจริญ